ลุยวู้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> วู้เลย
เออคักก็
เออผู้เอาเอา เออเตอพี่น้องเอ้ยผู้ เก่ง ผู้เพิ่นกำลังหามรถมาพี่ผู้นี้ก็ไปรัด เออเอาเอาเอาพี่น้องหามรถจักรกันดิ ฮะ โอ้คักคักหามรถใหญ่เฮานี่กว่า โอ้ดิดิ โอ้ไปแล้ว ว้าลูกล่ะสู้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  ไปแล้ว โอ้ยตกน้ำไปแล้วไป สู้สู้รอดรอด ไปลูกล่ะ ตั้งนั่นก็มาตั้งนี่ก็ไปพี่น้องไอ้ผู้ อ่าเจอเอาเอา รอดคันไปได้บ่ยากดอกเนาะ ไปบ่ได้ทางเฮาก็ได้กลับคือเห็นว่า แบบนี้จักเทื่อนะอ่าพอดีเพิ่นถามว่าสบุญ
ขอบใจเด้อ
โดยโดย
ขอบมากขอบใจหลาย
เป็นหยังน้อลูกไผ่นี่เห็นกล้องเลยลบรถ พี่น้องตอนนี้มาต่อกัน อี พี สองเนาะสบุญสิกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบาทนี้มันจำเป็นมันไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อพ่อกันคือเก่าคือเดิมกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะตอนนี้พี่น้องเอ้ยเฮากะสิกลับคืนแหละมันไปบ่ได้มันแดดเฮาจังสิ ไปเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ทางอันเพิ่นเพิ่นสิข้ามมาได้แล้วเพิ่นขอ เพิ่นสิขอติดรถไปนำเพิ่นว่า อ่าเพิ่นยังรออีกข้ามมาข้ามมาบ่ได้เขาเจ้าสิออกให้ออกหน้านะ อ่าเพิ่นก็เลยว่า ถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเปียกเปื้อน นี่รถจักรนี่เขาเจ้าก็สิหามไป กี้นี่นั่นไปขั้นที่หนึ่งพี่น้องบัดนี้เพิ่นสิข้ามอีกขั้นที่สองเนาะ อ่ามาต่อกันอีกพี่น้องคลิปนี้ก็ได้อ่า มาลุ้นกันว่าผู้เพิ่นผู้ลังคนมันแห้งบ่น้ำน่ะ แห้งบ่
บ่ได้แห้งปานใด
โอ้แต่แต่เพิ่นบอก
จังน้อยมันบกจังน้อยคันคนบ่ได้ตก
คันบนบ่ตกก็บกคันฝนตกมันก็บ่บก
เออคันคนบ่ตก
เนี่ยแบบนี้แหละนะพ
มาเป็นชื่อเชือกมาแล้วมา
ฮะ
รักใส่นี่นะ คนมาหาก
เอออันนั้นมีรักอันนี้มัน
ซอมกันเลย
อืม
มันจะไปง่าย
ถ้าแล้วก็เราเราจะขอขี่รถไปลงไปลงนาแล้ว
เชือกใหญ่ๆนะ อ๋อ
โอ้เพิ่นสิห้ามรถคันนี้อีกเพิ่นว่า เอ๊ะ <laughs> พูดเนี่ยมาบ่ได้คือว่า อ่า
โอ้ อาละป้าได้ป่วยงานไปกระทรวงเนี่ยเนี่ยเต็มที่กี่เหลี่ยนะ
อ่า
เพื่อเอาหมู
อ่ะยัง นี่แหละพี่น้องการไปการมามันก็ค่อนข้างสิลำบากเนาะ
โอ้แดง
ไส
แดง
ไปบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเฮาสิกลับก่อนพุ่นแหละมันแดดเนาะล่ะเนาะมันแดดจังพากันมาเนาะ
ลอย
คันมื้ออื่นมันแดดก็มื้อฮื้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมื้อฮื้อแดดน่ะแม่นว่าลุยเลยอ่าบ่จำเป็นต้องว่ารอให้อัน ให้มันนั่น มื้อนั้นมื้อนี้มันแดดแม่นลุยเลยบัดนี้นะ
นี่มักส่วนรถเลยครับ
อ่า มันยังได้ยังนี่ มันยังอันนี้ หาหน่อไม้โอ้หาหน่อไม้เราอ่ะ อ่ะ พูดเลย โอ้ พูดเลย พูดเลย โอ้รถรถทั้งนั้นก็มา
เดินก็พอก็ว่าไงมันโดด
พูดรถทั้งนั้นก็มาบัดนี้
รถมาเลย
เออมาบ่ นี่ละเอายังมาสารมักแตง
เออ
<laughs> โอ้ โอ้ โอ้น้ำมันก็แห้งไหนเนาะ คันเด็กน้อย คันว่าเด็กน้อยอันนี่กับครึ่งบ่แพ้ก็ไปน้ำน้ำเด้พี่น้องเอ้ยผูของปูของปลา ใส่รถคันนี้บ่หามไปว่ารถคันนี้ สิเอาไปอีก โอ้สิหามคันนี้ไปอีกเหรอ <laughs> เอาละสิ โอ้แล้วสิเอารถคันนี้ลงไปอีกวันนี้ โอ้ ครูอยู่พี่บัดหามไป สิเอาไปเลยบ่น่ะ
ไปเลยไปเลย
ไปได้บ่บัดนี้ เอาลองมึงดู
แกอันนี้ห้องว่าเขาหา
โอ้แล้วว่าสิขี่ไปนะ
อ่า
เอาวันนี้ เอาพี่น้องขั้นที่สองวันนี้ ลุยวู้คักกระดาษเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> วู้ละ
เออค่ะก็
เออผู้เอาเอา เออเตอพี่น้องเอ้ยผู้ เก่งอะไรโอ้นะ เอาเอาเอา เอา ขั้นที่สองได้เพิ่นหามไปนี่พี่น้อง เอาวิทย์ เพิ่นบ่หามคันทั้งพุ่นมาอยู่บ่วะนี่ เรียบร้อย เอาพี่น้องชาวบ้านเพิ่นช่วยกันหามรถ ไปถือว่าคันที่สองถือว่า
อยากได้เส้นน้อยฮะอยากได้เส้นน้อยฮะ
อ่า โอ้โอ้
ว่าน้ำคิดได้นะจนเลยเต้า เนี่ยชัวเนี่ยแต่ว่าตาเอาไปปะที่จะแม่ที่แก่แก่น้อยที่จะแม่
อ่า
น่าให้กินเลยเต้า
เวลานำมาเพิ่นก็มาลัดเอากันแบบนี้บ่แต่ละเทื่อน่ะ โอ้ โอ้เต้าผู้วัยรุ่นแล่นมาโลดผู้บ่ได้ย้าน เออ บัดผู้เฒ่าเพิ่นบัดย้านเนาะ นี่ เอาคันนั้นมานี่เอาคันนั้นมาบัดนี้ <laughs> คันนี้ไปเอาคันนั้นมา หาพี่น้องเอารถไปแล้วเอาคนมาบัดนี้ รถไปแล้วเอาคนมาบัดนี้ฮะ
อยากไปเด้อ เดินคอยเด้อเดินคอยเด้อ
น้ำมันมากแห้งไปบ่ได้เด้อมื้อนี้ หยุดอีกแล้วมันแดดพุ่นล่ะจังสิไป วิทย์แล้ววันนี้เพิ่นสิเอารถคันนั้นมาอีกบ่วันนี้เอาผู้นั้นไปเอาผู้นี้มาบัดนี้ <laughs> เอาไปฮับคนอยู่พุ่นมาแล้วฮับคนอยู่พี่ไป <laughs> เอาอยู่นี่แหละพี่น้องสมุนไปบ่ได้ก็สิอยู่นี่แหละข่อยก็ได้ เบิ่งเพิ่นอยู่นี่ก็ม่วนอยู่เลยเนาะ <laughs> ไปบ่ได้เลยเฮ็ดได้สั่นพุ่นน่ะ ไป
ยอดเอามาก
เพิ่นสิเอาคันนั้นมาบ่บัดนี้
มาเออเอารถคันนั้นนี่มาวันนี้เอาพาเบอร์การ
เออ เออสิเอารถคันนั้นมาบัดนี้ เอาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ คันที่สาม คันนั้นไป คันนี้มา เนี่ย เอากำลังรุ่นพี่น้อง สบุนไปบ่ได้สบุนก็สิย่างเบิ่งอยู่นี่แหละบัดนี้ เออสบุนกลับก็กลับบ่ได้บัดนี้จักเฮ็ดจังได กลับกับรถทางเมินพุ่นน่ะ อ่าเอาคันนั้นมาบัดนี้ โอ้เพิ่นกำลังหามรถมาพี่ผู้นี้ก็ไปลัด เออเอาเอาเอาพี่น้องหามรถจักรกันดิ เอา หามรถจักรมา ฮะ โอ้คักคักหามรถใหญ่เฮานี่กว่า <laughs> โอ้
ทำมาได้
เออหามมาได้แล้วเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย สามคันนี่แหละเพิ่นหามรถจักร เออ ไป คักคักคักพี่น้องเอ้ยสบุนไปบ่ได้สบุนไปนั่งเบิ่งชาวบ้านเพิ่นนี่แหละบัดนี้ผู้ ผู้หาปลาก็หาปลาผู้มีแหพร้อม เอาเราวันนี้ขึ้นไปแล้วรถเราหามมาได้แหละ ผู้ใดพี่น้องผู้ว่านนั้นแหกับว่านผู้ใด เด้ เพิ่นตึกปลาเพิ่นตึกแหได้น่ะเห็นบ่ โอ้อันนี้อันนี้ เพิ่นตึกแห โอ้เบิ่งดูเราสิได้อยู่บ่ปลา เด้ <laughs> เพิ่นเว้าอีหยังพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นเว้ากันเนาะสมมุติก็มีแต่มาถ่ายให้พี่เอ้ามาตกน้ำว้าว มาตกน้ำ มาตกน้ำ ใส่ ไปแล้ว ซอยมันเนี่ย โอ้ไปแล้ว ว้าลูกล่ะสู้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  ไปแล้ว โอ้ยตกน้ำไปแล้วไป สู้สู้รอดรอด ไปลูกล่ะ ใส่ไปแล้วบ่ ใส่ ใส่ใส่ใส่ อ่าสู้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  ใส่ใส่ โอ้ปุ่นน่ะลงแล้ว โอ้ยกระบาบเด้นี่รอดแล้วรอดแล้วขึ้นได้บ่ล่ะขึ้นได้บ่ เด้ขึ้นได้แล้วพี่น้องพูดดิเดี๋ยวพูดนะ โอ้อันนี้ ไปได้แล้วขึ้น โอ้เกือบ ตกน้ำ แล้วไปพี่น้องเอ้ยไปป้าเด้อวันนี้เด้อ เอ้าผู้นี้ไปต่อวันนี้ โอ้ ไป กูนะโอ้ บ้าเออไปไปวันนี้ <laughs> เอารถคันนั้นแม่เรามาแล้วบ่หามแล้วบ่ ฮะ บ่หามแล้วเราไปบ่ได้แน่นั่น <laughs> โอ้ เอาสิหามอีกแล้วบาทนี้
อยู่เลยก็ให้หลอก เล่นแต่ยาเองบ้าให้พ่อย่วงเด้อ
หามคันนี้ต่อบ่ โอ้นี่ก็ไปบ้านนาทอง ขี่ไปบ่ได้ต้องหามเลยพี่น้องเอ้ยใส่หามคือสั้นก็ไปบ่รอด ไปขึ้นรถ
ไปยันค่ะ
ลุยไปเลยเป็นหยัง เอาสิหามคันนี้ต่ออีกโอ้
ไปหน้าหน่วยปากไอ้หลอดแนวอะไร
เอาพี่น้องเอ้ย เอา เพิ่นสิหามกันโอ้เพิ่นก็สิแบบนี้ของเพิ่นแหละแต่ว่าเฮามาบ่พ้อเพิ่นซื่อๆเนาะอ่าบัดนี้เพิ่นสิหามไปบัดนี้ เบิ่งอยู่นี่ก็เป็นตาเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเด้อแม่ <laughs> บ่หานไป เด้อเรามาแล้วพุ่นน่ะเอา เอาลุยบัดนี้ มาเด้ เอาทั้งนั้นก็มาทั้งนี้ก็ไปพี่น้องเอ้ยผู้ อ่าเจอเอาเอา โอ้คักกะลี แห้งอะไรได้ผู้ผู้ผู้ยิงน่ะครึ่งบ่อยากแว่ได้พี่น้องเอ้ย อ้าววิทย์และรถคันที่สามบัดนี้ โอ้เธอได้เบิกได้ส้มพี่น้องเอ้ยขัดบ่มาก็บ่ฮู้ เฮาถ้าไปนี่ก็ถ้าฝนตกค่ำเฮาก็มาสร้างก็มาบ่ได้ล่ะว่าซั่นสิไป เอาเรียบร้อยบัดนี้กู เออม่วนแน่นะ เกือบครึ่งบ่แพ้บ่ <laughs> เกือบครึ่งบ่แพ้แล้วว่ะไปปะก่อนเด้อซุมเจ้าวันนี้เด้อโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยเฮาไปก่อนบัดนี้โอ้ผู้นั้นเพิ่นสิขี่รถไปนำว่าซั่นเนาะ ป้า หมื่นคักหมื่นแน่ได้พี่น้องเอ้ยทางสบุญจักเทื่อก็เจ้าหามรถข้ามครัวจมเนาะอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของสบุญแหละ อ่าประสบการณ์พี่น้องประสบการณ์ สู้ต่อไปเฮาก็ได้เฮ็ดจังไดเนาะเฮ็ดหน้าที่ของเฮามันแดดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสบุญก็จังสิไปอ่า อ่าให้เพิ่นตั้งขึ้นให้สร้างก็มาบ่ได้เนาะอ่าเพิ่นส่งคลิปเสียงหาสบุญตั้งแต่ตื่นนอนพุ่นแหละอ่าสบุญเอ้ยไปบ่ได้เด้อว่าซั่นอ่าฟังเบิ่งฝนเอื้อนพุ่นแหละว่าซั่น อ่าพี่น้องมื้อใดแดดนี่จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ เฮาสิไปรอดบ่บ่เบิ่งแน่รถก็ได้ ถนนหนทางเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ เบิ่งแน่นี่คนย่างก็ยังถอยหลังเด้คนก็ได้ บ่แม่นถอยหลังแต่รถ <laughs> ระวังเด้อมื่นเด้อ <laughs> โอ้ถ้ามื่นแท้อันนี้พุ่นน่ะ ไปลงไส
กันมาได้ก่อนน้องชาโค
บ่น้องสะ คันจุบเจ้าอันไปฮอดก็เฮ็ดสีเคาะๆรถแล้วแหละ ดีแล้วขี่ไปนำมันค่าบ่ได้อยู่ซอย <laughs> อะ
ใจเด้อติดน้ำในเด้อ
โดยโดยเอาคืนรถคันมันไปได้บ่ยากดอกเนาะ ไปบ่ได้ทางเฮาก็ได้กลับคืนพี่น้องเอ้ย
แม่นละ
เอาคืนคืน
เพิ่งคนตกทั้งน้ำ
เออ อ่ะพี่น้องเพิ่นขอติดรถไปน้ำออกหน้าว่าซั่นสบุญไปบ่ได้สบุญก็ตีกลับคือกันแล้วเนาะ
เต็มหวย ตาเอาตะก้อยตะก้อย
เออ
ก้อย
อ่าขึ้นขึ้น
ตะมากูไปกินนะแนนไม่ไปตะตะปะ
ไปพี่น้องออกรถบัดนี้ลุ้นน้ำกันว่าสิไปได้บ่พี่น้องตอนนี้เฮากำลังตีกลับเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกระโพดว่า ตกคักตกแน่ผู้เห็นบ่ดำมาทางหน้าอีกพุ่นน่ะ อ่า อยู่นี่แหละบ่อยู่นี่บ่ อ่ะพี่น้องตอนนี้ชาวบ้านเพิ่นนั่งหลายคนอยู่ทางหลังเสียงห้องอยู่ทางมันโหดอะดิพี่น้องไอ้สุดโหด อ่าไปจน เอาแว่นลงก่อน ไปจนบ่อยากได้อยู่นะแต่ว่าลงซ้าย ยังบ่บอกเด้อ อ่าพี่น้องเพิ่นไปนำ ก็ยังดีนะเพิ่นไปนำมากันรถค่าบ่ได้เพิ่นโย่ซอยนะพี่น้อง อ่าเพราะว่ามันไกลเพิ่นว่าขอไปนำแน่เพิ่นว่านะ ตอนนี้เฮากลับคืนมาแล้วตอนนี้เนาะ ไปบ่รอดพี่น้องเอ้ย อ่าเฮ็ดจังใด สบุญไปบ่ได้แล้ว ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องบอนนี่อันตรายที่สุดนี่ ทั้งข่อยทั้งมือโอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้ทั้งสบุญกากำลังไปส่งทางพี่น้องบ้านนาทองเพิ่นเนาะออกไปนะเพิ่นขอติดรถไปน้ำรถไถเพิ่นเอามาน่ะเพิ่นขี่มาน่ะเอากลับคืนมาบ่ได้คันรถจักรนะอ่า เขาเจ้าพากันหาม หามสี่คนเอาไม้สอดล่อหามนี่น้องสบุญไปเห็นแล้วก็ ก็จักเก่งสบุญสิว่าจังใดละความรู้สึกก็ได้ ก็แบบตื่นเต้นแน่เฮาบ่เคยเห็นเนาะสบุญก็บ่เคยเห็นว่า แบบนี้จักเทื่อนะอ่าพอดีเพิ่นถามว่าสบุญ สิกลับคืนบ่เพิ่นกลับคืนสิขอขี่รถไปนำมันก็ไกลเติบได้จากกันครัวจมมาพี่ เนี่ยถ้าว่าเพิ่นบ่ขี่รถมานำนี่ จักสิตีท้ายซ้ำได้พี่น้องเพราะว่าอันนี้มันหนักคนเด้มันก็เลยแล่น แต่บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปฆ่าอยู่ไสอีกบ่ ตอนนี้ทางพี่น้องชาวบ้านนาทองเนาะบ้านนั้นแม่อาเบยและบ้านน้องอาเบยแหละเพิ่นก็ฮู้จักน้องอาเบยฮู้จักเบาแก้วเพิ่นว่า อ่ามื้อนี้ก็ ถือว่ากลับคืน อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยมันฝนตกแฮงอยู่แฮงแฮงอันตราย ต้องรอให้มันแดดซะก่อน ทางสร้างเพิ่นก็บ่ได้มาถ้าว่าสร้างเพิ่นไปได้เพิ่นอยากย่อเลยก็ได้มื้อนี้คันสะบุญบ่ไปก็ได้เดี๋ยวสะบุญสิบอกสร้างเพิ่นอยู่อ่าสะบุญก็ตีกลับแล้วอะนะ ทีแรกสะบุญว่าสิไปถ่าสร้างแต่ว่าสร้างน่ะยังไปบ่ได้ สะบุญว่าสิไปถ่าสร้างอยู่เฮือนน้องอาเบยความคิดนะว่าสร้างเพิ่นมาได้ก็มานะมื้อนี้สร้างเพิ่นมาบ่ได้ สะบุญก็เลย กลับมาบัดนี้ อ่ะตอนนี้ก็ กำลังกลับคืนเมื่ออยู่ สัญญาณก็บ่มีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัยหลายๆทางอัน อ่าเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นก็โทรมาอยู่แต่สบุญก็รับสายบ่ได้เอื้อยอ้ายก็ได้ รับสายบ่ได้สัญญาณบ่มีพุ่นละออกไปฮอดดงมดสัญญาณจังมีแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีห้อยรถไผมาเนาะห้อยรถสบุญคือเก่ามามื้อเช้าห้อยรถคันเดียว อ่ามาบ่ได้ ยังไกลเติบได้บัดนี้ ออกมาแต่พุ่นนี่ทางใดยังไกลยังไกลทางพี่ได้ยังไกลเนาะ
แล้วพี่ยังไกล
เออทางเมือพี่ยังไกลกว่า ตอนนี้ก็แก่พี่น้องเสาทอง หน้าหน้าทองเต็มรถ ตอนนี้ก็ได้ โอ้เต็มรถอยู่พี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดจังใดเนาะเพิ่นขอขี่ไปนำเฮาก็ต้องจำเป็นต้องให้เพิ่นไปนำ อ่าเพิ่นออกนาเพิ่นรถไถมาบ่ได้ค่ะบ่ได้ว่าซั่น ไปพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วบัดนี้ เออค่อยๆลงเด้อพระราชเด้อ
ขอบใจเด้อ
<laughs> โดยโดย
ขอบมากขอบใจหลาย
<laughs> เป็นหยังเนาะลูกไผ่นี่เห็นกล้องเลยลบรถ <laughs> มาดำจ้างบ่คือหลายคนแท้
ๆบ่มาซอยเลยน้อง
มาซอยกัน
โอ้
ซอยเขา
โอ้โอ้โอ้
ยังบ่แล้วซอยเขา
เออค่อยๆได้พระราชได้
อืม เอามา
อ่า โอเคโอเค
เอาดอยได้
แล้วมื้อนี้แล้วเนาะมาซอยกันหลายคนเนาะ โอ้ยระวังพาลูกโละตกเลย
ซอยเขาอ้าวนั่นมาคอยซอยนี่นี่
โดยโดย
เขาดอยละนี่ได้หอยมักแตงที่เอาหาย
เอาเอา บ่ยาดอกเอาไปไปกินดำนาซะ
ค่ะบ้า อ่ะขอบมักขอบใจหลายๆเด้อ
เอาไปกินดำนาโลด โดยโดย
คอยดีๆมีแห้งเฮ้ยให้ร่ำให้รวยให้ตึกเลขเด้อ
โดยสาธุ
อ่ะอ่ะ
<laughs> อะ
ตึกเลขหกโตเด้อ
โดย
จนต้มมดรถ
โดยบ่เป็นหยังถ้ามันก็รอดเนาะ
เอออ่ะอยู่ดีมีแห้งเฮ้ย
โดยโดยเอาโอเค อ่ะพี่น้องไอ้เฮาก็มาส่งเพิ่นดำให้ดำหน้าอยู่นี่แหละเนาะแล้วสบุญก็ สิเมื่อบัดอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญสิขอโตมลาพาจากไปก่อนเดี๋ยวเพิ่นมาดำหน้าซอยพี่ซอยน้องว่าซั่นเนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละสบุญก็ได้กลับคืนเมื่ออ่าไปบ่ฮอดบ้านน้องอาเบย อ่าถนนหนทางสุดโหดพี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเนาะอ่าผู้นี้เพิ่นก็ย่างลงแต่รถกี่นี่แหละ อืมเอ้ายังไกลบ่คือพากันลงกี่นี่ โอ้ โอ้โอ้อ่ะอยู่นี่แล้วก็เทิร์นว่าซั่นซะ แล้วก็เทิร์นแล้วว่ะเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยอ่าพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้อำลาพระจากไปแล้วขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะไปแล้วพี่น้องพูดแหละมันแดดเด้อสิมาทางเฮือนน้องอาเบยให้เพิ่นย่อเลยเนาะสบุญบ่มากก็ให้เพิ่นย่อเลยนะ โอเคพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี